ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
ลูกเข้าวัดพระธรรมกาย ตอนเรียนอยู่ชั้นม สอง พศสองห้าสองแปด โดยการแนะนำจากพี่ชายคนโต ในตอนนั้น พี่ชายให้ตัวลูกนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ จากประตูน้ำมาส่งที่วัดพระธรรมกาย เพื่อเป็นอาสาสมัคร ช่วยเขียนใบอนุโมทนาบัตรที่เหรัญญิกทุกวันอาทิตย์ พอตอนเย็นพี่ชายก็จะมารับกลับหลังจากเสร็จพิธีแล้ว ทำให้ลูกได้สร้างบารมีไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้ข้อคิดดีๆจากครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง เพราะทุกเย็นหลังเลิกพิธี คุณยายจะนำปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานแก่หลานๆแล้วท่านก็อวยพรให้ลูกว่าให้อายุยืนยืนนะ และแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งลูกได้ขี่จักรยานบนฟุตบาท ตอนใดนั้นสายตาลูกก็มองเห็น ลูกในตาสีแดง เต็มท้องถนนไปหมด จ้องมาที่ตัวลูก พร้อมกับเสียงร้องคนที่อื้ออึงไปหมดเลย แล้วเดียวกันรถที่วิ่งอยู่บนถนน ก็ได้วิ่งพุ่งตรงมาบนฟุตบาท แล้วก็ชนลูกพร้อมกับจักรยานเสียงดังโครม ตัวลูกกระเด็นไปอีกทาง จักรยานหักเป็นท่อนๆพังเป็นเศษเหล็ก แต่ตัวลูกไม่เป็นอะไรเลย แข็งกว่าเหล็ก ส่วนคนที่เห็นเหตุการณ์ ได้วิ่งข้ามถนนมาดูลูกว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะตรงนี้มีอุบัติเหตุบ่อย มีคนตายมาเยอะ พอมีคนมาก็มีคนมุง พอมีคนมุงคนก็วิ่งมาดู มีคนมาก็มีคนมุงมีคนมุงก็มีคนมากันอยู่อย่างเนี้ย แล้วขณะที่คนกำลังมาเนี่ยเพื่อจะมาดูคนมุงนั่น รถก็ได้ชนคนที่วิ่งมาดูนั่นแหละ กลางถนนเสียชีวิตไปทันทีสองคน แค่ความอยากจะรู้ว่า เป็นอะไรหรือเปล่า คุณแม่ของลูกอ้าวมาเรื่องคุณแม่แล้วเนอะ เพราะนั่นก็ตายไปเรียบร้อยแล้ว เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษ เขามาทำงานที่กรุงเทพ เป็นแม่บ้านที่บ้านน้องสาวของคุณพ่อ อาม่าสิ เห็นว่าคุณแม่เป็นคนดีขยันอดทนพูดจาดี อาม่าก็เลยไปสู่ขอคุณแม่มาเป็นภรรยาของคุณพ่ออืมเห็นไหมจ๊ะ แล้วก็มีลูกด้วยกันหกคน แต่คุณพ่อยังไม่พอ ต้องการมีเพิ่มขึ้นอีก เพื่อจะได้ให้ครอบครัวเป็นวงตระกูลใหญ่ ก็เลยไปมีภรรยาคนที่สอง แล้วก็มีลูกด้วยกันอีกเจ็ดคน รวมแล้วเป็นสิบสามคน คุณพ่อเป็นคนเจ้าชู้มาก แล้วก็ได้รับภรรยาคนที่สองมาอยู่ที่บ้านเดียวกัน ต่อมาภรรยาคนที่สองก็ทิ้งคุณพ่อไปมีสามีใหม่ หลังจากมีลูกด้วยกันเจ็ดคนแล้ว คุณแม่จึงต้องอดทนเลี้ยงดูลูกทั้งสองแม่รวมสิบสามคน สิบสามคนเลี้ยงอยู่คนเดียว โดยคุณแม่ไม่เคยบ่นหรือดุด่าว่ากล่าวลูกของภรรยาคนที่สองของพ่อเลย แล้วก็จะสอนลูกตัวเองหกคนว่า อย่าไปดุด่าว่าลูกของแม่ ฝ่ายโน้นเจ็ดคนนะ ให้สงสารเขา เขาไม่มีแม่ เดี๋ยวเขาจะน้อยใจ เราเป็นพี่เป็นน้องกัน คุณพ่อเสียชีวิตไปเมื่อวัยห้าสิบสามปี ภาระทั้งหมดจึงอยู่กับคุณแม่และพี่ชายคนโต คอยดูแลน้องๆคุณแม่ก็จะสอนให้ลูกรักสามัคคีกันเห็นไหมอยู่ที่การสอนเท่านั้น มีอะไรก็ให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เวลาลูกคนไหนลำบากก็ไม่ให้ทอดทิ้งกัน พวกเราจึงรักกันมาก ไปไหนก็จะไปเป็นขโยง รวมกันสองบ้านก็ประมาณสามสิบชีวิต เช่นไปปฏิบัติธรรมที่สวนบัวเขาใหญ่หรือที่หาดมุกแก้วก็ตาม ทั้งสองครอบครัวลูกหลานภรรยาลูกเขยลูกสะใภ้จะรักใคร่ปลองดองกันดี ไปด้วยกันสามสิบคน ต่อมาไม่นานคุณแม่ก็ได้ล้มป่วย มีอาการปวดท้อง พอไปโรงพยาบาลคุณหมอก็บอกว่าคุณแม่ป่วยเป็นวัณโรค รักษาอยู่นานอาการก็ไม่ดีขึ้น จึงได้พาคุณแม่ไปเอ็กซเรย์ใหม่อีกที จึงได้พบว่า คุณแม่เป็นมะเร็งที่ปอดลุกรามไปที่ต่อมน้ำเหลือง และกินเข้าไปถึงกระดูกซี่โครงหายไปหนึ่งข้าง หายไปซี่นึงเลย คุณหมองงมาก เพราะอาการอย่างนี้คนไข้ จะต้องปวดทุกข์ทรมานมาก แล้วคุณแม่อยู่มาได้อย่างไร จึงไม่มีอาการเจ็บปวดทรมาน แต่ช่วงที่ผ่านมานั่นน่ะก่อนป่วยและกำลังป่วยนั่นน่ะ คุณแม่ได้ทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนาอย่างต่อเนื่องนี่คือสิ่งที่ต้องศึกษาขีดเส้นใต้ตรงนี้ไว้เลยนะจ๊ะ ได้ขึ้นภาวนาวัดหลายครั้ง ทำบุญทุกบุญ โดยล่าสุดได้ทำบุญเสาแก้วพันปีและกฐินปีสองห้าสี่แปดล่วงหน้าไว้ เพราะคุณแม่รู้ว่าจะอยู่กับเรานั้นไม่ได้นาน จึงไม่ประมาทในการทำบุญทุกอย่าง แล้วก็บอกลูกๆทุกคนช่วยกันทำบุญให้แม่เยอะๆด้วย ลูกกังวลเรื่องคุณแม่มากถึงกับได้ฝันไปว่า หลวงปู่ของเราเนี่ย ได้มาเข้าฝันและถามลูกว่า รักแม่ไหม เดี๋ยวจะให้ดูอะไร หลวงปู่ก็ทำให้ลูกเห็นคุณแม่น่ะผอมลง แห้งๆ เหมือนวันที่แม่ตายจริงๆเจอการแม่ตอนนั้นยังดูดีอยู่ ลูกก็ถามในฝันว่า แม่จะตายไหม หลวงปู่ท่านนิ่งแล้วตอบว่าตาย แล้วท่านก็เตือนลูกว่าถ้ารักแม่ก็ไม่ต้องรั้งแม่เอาไว้นะ เพราะข้างในแม่น่ะไม่เหลืออะไรแล้ว เน่าหมดแล้ว ลูกน้ำตาไหล ก้มกราบแม่แล้วก็บอกว่า ลูกยอมให้แม่ไปแล้วจะไม่เหนี่ยวรั้งแม่ไว้อีกแล้ว แต่จะทำบุญให้แม่เยอะๆตามที่แม่ต้องการ น้องชายคนเล็กของลูกขณะนั้นก็ได้บวชที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ก็บุญให้กับแม่อย่างเต็มที่ แล้วก็ได้ฝันว่า มีใบสั่งมาแล้ว มีคนถือบัญชีรายชื่อของแม่ ว่าจะตายวันที่ยี่สิบแปดมกราคมสองห้าสี่แปด พอถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าสี่แปด อาการของแม่ทรุดหนักอย่างน่าใจหาย และดูจะไม่ฟื้นแล้ว แต่จู่ๆแม่ก็ลุกขึ้นมานั่งคุยแบบปกติ จำคนโน้นคนนี้ได้หมดเรียกชื่อถูกหมด ขนาดเพื่อนไม่เคยเจอกันมาตั้งนาน แม่ก็ยังเรียกชื่อเขาถูก และถามสารทุกข์สุขดิบได้ จนกระทั่งมาถึงวันที่ยี่สิบแปดมกราคมสองห้าสี่แปด ประมาณเวลาบ่ายประมาณบ่าย แม่ก็ได้จากพวกเราไปอย่างไม่มีวันกลับตรงตามที่น้องชายฝัน เห็นไหมเขามีบัญชี แต่ก่อนตายแม่นะไม่ได้ทุกข์ทรมานเฮือกสุดท้ายสงบนิ่งจนคุณหมอ จนคุณหมอนี่งง แต่ก่อนที่คุณแม่จะจากพวกเราไปคุณแม่เคยสั่งดีเอาไว้ว่า คือไม่สั่งเสีย ถ้าแม่ตายไปก็ให้รีบส่งเคสไปถึงครูไม่ใหญ่ให้แม่ด้วย อะไรจะพันแท้ขนาดนี้ สั่งความก่อนตายนะ เพราะว่า ฝันในฝันนั้นถึงจะรู้ว่าแม่ไปอยู่ที่ไหน ถ้าแม่ไปไม่ดีเนี่ย ลูกก็จะได้เร่งทำบุญให้แม่เยอะๆไงล่ะ โอ้โหรอบคอบ สุขุมรอบคอบทีเดียว เรียกว่าสั่งดีเนี่ย แต่สิ่งที่คุณแม่กังวลมีอยู่สองเรื่องคือความไม่รู้กฎแห่งกรรม ก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนที่จะมาเป็นนักเรียนเนี่ยทำให้คุณแม่ทำแท้งลูกถึงสองคน เพราะตอนนั้นมีอยู่แล้วหกคนไง เพราะสงสารคุณพ่อที่หาเงินเลี้ยงลูกลูกน่ะไม่ไหว ประกอบกับคุณแม่กลัวการทำหมันจึงทำให้มีลูกจนต้องไปทำแท้ง และคุณแม่ยังสูบบุหรี่ก่อนนอนวันละหนึ่งมวน แต่ในสุดก็เลิกได้ คุณแม่บอกไอ้ที่สูบบุหรี่เพราะนอนไม่หลับสมองมันตึงเครียดเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากิน ลูกเยอะเนี่ย มันยังเป็นตราบาปที่อยู่ในใจของแม่ และแม่ก็ยังห่วงหลาน ที่ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรอีกด้วย มีลูกมีหลานก็อดห่วงไม่ได้เนี่ย พวกเราจึงรู้สึกว่าคุณแม่ยังอยู่ใกล้ๆพวกเราไม่ไปไหน คุณแม่จากไปด้วยวัยเพียงหกสิบห้าปีเท่านั้น การสร้างพระธรรมกายประจำตัวของคุณแม่ ในช่วงแรกๆที่คุณแม่ยังไม่มีศรัทธามากนัก ขณะที่พี่ชายคนโต สร้างพระธรรมกายประจำตัวมากมาย จนนับไม่ถ้วน คุณแม่ก็มาขอพระมหาสิริราชธาตุ ซึ่งเป็นของขวัญที่ได้จากการสร้างพระธรรมกายประจำตัวไปสวมใส่สร้อยคอทองคำ ขอไปหลายองค์ ไม่สร้างแต่อยากได้ของขวัญ พี่ชายก็ให้ทุกครั้ง คือชอบของขวัญแต่ไม่ชอบสร้าง พี่ชายให้ทุกครั้งและให้หลายองค์เลยแต่แม่ไม่สามารถจะรักษาองค์พระไว้ได้เลยแม้แต่สักองค์เดียว หายหมด พี่ชายจึงบอกกับแม่ว่า แม่ ถอดสร้อยทองคำไปขายมาสร้างองค์พระด้วยตัวเองจะดีกว่า แต่คุณแม่ก็ไม่ยอมเพราะบอกว่า พระที่ห้อยคอเนี่ย ท่านต้องการใส่กับสร้อยทอง พี่ชายก็บอกแม่ว่า พระท่านบอกตอนไหนอ่ะ แม่นะมีเงินทองตั้งเยอะแยะแล้วเนี่ย สร้างโดยตัวเองจะดีกว่า วันรุ่งขึ้นแม่ก็เลยไปที่ตลาดนัดสวนจตุจักร โดยแม่สวมใส่สร้อยคอทองคำพร้อมด้วยพระมหาสิริราชธาตุไปด้วย ในขณะที่เดินในตลาดแม่ก็ได้ถูกขโมยกระชากสร้อยคอทองคำไป พร้อมกับองค์พระก็หายไปอีก และแม่ก็มาขอใหม่อีก พระก็ได้หายไปอีกเช่นเคย ตอนหลังแม่ก็เลยต้องตัดสินใจสร้างพระด้วยตัวเอง โดยการขายสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือ รวมทั้งทองทุกส่วนที่มีในตัวแม่ เพื่อมาสร้างองค์พระไปหลายองค์ทีเดียวเนี่ย ยิ่งสร้างแม่ก็ยิ่งมีศรัทธาน่ะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยทำบุญจนหมดใจในทุกๆบุญ ตอนหลังพระของแม่ก็ไม่เคยหายอีกเลย เออ คุณพ่อของลูกเป็นชาวจีน ที่อพยพมาจากเมืองจีนตั้งแต่ยังเล็กเพราะอาม่ากับอากงแยกทางกัน อาม่ายังพาลูกทั้งห้าคนมาอยู่ที่เมืองไทย คุณพ่อปกติเป็นคนชอบสูบบุหรี่เจ้าชู้เล่นการพนัน แต่ก็ชอบพาลูกไปทำบุญกฐินผ้าป่าตามวัดต่างๆจังหวัดทุกๆปี ประเภทบุญกระทำกรรมก็สร้าง ถ้าเป็นคนเก่งฉลาดทั้งๆที่ไม่มีการศึกษา ด้านภาษาไทยก็อ่านไม่ออกเขียนก็ไม่ได้ แต่สามารถทำงานรับจ้างเดินเอกสารให้กับคนต่างด้าวได้ ปากเป็นเอก จนพ่อถูกจับข้อหาทำเอกสาร เพิ่มขึ้น จากของเดิม ถูกจับข้อหาทำเอกสารแทน แต่ก็หลุดมาได้เพราะตำรวจไม่สามารถเอาผิดได้ เพราะพ่อบอกพ่อไม่ได้ทำแล้วอย่างพ่ออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ก็ฉันอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แล้วฉันจะไปทำปลอมได้ยังไง คุณพ่อเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งที่โพรงจมูก เมื่อวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองห้าสองเก้าเรามาอายุได้ห้าสิบสามปี คุณแม่คนที่สองหรือภรรยาคนที่สองพ่อ ได้แยกทางกับคุณพ่อไปมีสามีใหม่ เนื่องจาก ติดการพนัน คือตัวเองติดการพนัน และสามีใหม่ก็ติดการพนันด้วยกันทั้งคู่ ในส่วนภรรยาคนที่สองพ่อก็ถูกสามีใหม่ ทิ้ง แต่ก่อนจะทิ้งเนี่ย มันใช้ไม่ได้แล้วคือใช้มีดทิ่มลงไปลูกตาทีละข้าง และก็แทงไปที่อวัยวะเพศและแทงตามตัวจนกระทั่งเสียชีวิต ขณะที่กำลังจะตายได้ร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือ เพื่อนบ้านได้ยินแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเพราะถือเป็นเรื่องของครอบครัว เสียชีวิตเมื่อวันที่แปดธันวาคมสองห้าหนึ่งแปด อาม่าของลูกอพยพมาจากเมืองจีนเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง เลี้ยงดูลูกทั้งห้าคนที่มาจากเมืองจีน ปกติอาม่าจะรัก รักลูกและรักหลานมาก แต่เมื่อ คุณพ่อของลูกตายไปได้ไม่นานอาม่าก็ตรอมใจตายตาม เมื่อประมาณปีสองห้าสองเก้า เนื่องจากอาม่ารักคุณพ่อของลูกมากเลยตรอมใจตายไปเลย คำถาม ขณะที่ลูกขี่จักรยานอยู่นั้นได้เห็นลูกในตาสีแดงหลายคู่ จ้องมองมาที่ลูก เต็มท้องถนนไปหมดนั้นคืออะไรอ่าสันนิษฐานกันไปนะจ๊ะ รถที่พุ่งชนลูกบนฟุตบาทจนจักรยานขาดเป็นท่อนๆแต่ตัวลูกไม่เป็นอะไร เป็นเพราะบุญอะไรมาช่วยไว้คะ แล้วคนที่วิ่งข้ามถนนมาดูลูก กลับมาถูกรถชนตายทั้งสองคนเขาทำกรรมอะไรมาคะ คนดูกลับตายแต่คนโดนชนไม่ตาย แม่ของลูกก่อนสิ้นใจนะคิดอะไรอยู่ มีความกังวลใจเรื่องทำแท้งและสูบบุหรี่หรือไม่ นึกถึงบุญได้ตลอดหรือไม่ กรรมนิมิตก่อนตายแม่เป็นอย่างไร ได้มาเวียนรอบมหาธรรมกายเจดีย์ตามหลักวิชาหรือไม่ ก่อนตายแม่สั่งไม่ให้ลูกร้องไห้ แต่ลูกๆก็ร้องทุกคน แม่ลูกจะกังวลกับลูกๆหลานๆหรือเปล่าคะ ขณะนี้ท่านอยู่ในภพภูมิไหน มีอะไรสั่งถึงลูกๆหลานๆบ้าง โอ้ ข้อเดียว บุญที่ลูกชายคนเล็กบวชให้ก่อนแม่เสียชีวิต แม่จะได้รับบุญนี้เต็มที่หรือไม่ เพราะพระลูกชายมาเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลและคุณแม่ถวายภัตตาหารเพลทุกวัน บวชอยู่หนึ่งเดือนก็ลาสิกขา หลังคุณแม่เสียชีวิต และลูกชายภรรยาคนที่สองพ่อก็ได้บวชหน้าไฟให้หนึ่งวัน คุณแม่จะได้รับบุญนี้หรือไม่อย่างไรคะ ที่ลูกน้องชายฝันเป็นความจริงหรือไม่อย่างไรคะ โดยเหตุใดคุณแม่จึงไม่สามารถรักษาองค์พระมหาสิริราชธาตุไว้ได้ ในช่วงที่แม่ยังไม่ได้สร้างองค์พระด้วยตัวเองแต่ว่าเมื่อท่านสร้างองค์พระด้วยตัวเองแล้วองค์พระไม่เคยของขวัญไม่เคยหายเลย คุณพ่อละโลกแล้วไปอยู่ที่ไหน ก่อนตายมีกรรมนิมิตอย่างไรและได้รับบุญในส่วนที่ลูกๆอุทิศให้หรือไม่ ทำไมคุณแม่คนที่สองภรรยาคนที่สองพ่อ จึงต้องมีเหตุ ให้ตั้งตายด้วยเหตุการณ์ดังกล่าว ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน กรรมนิมิตก่อนตายเป็นอย่างไร ได้รับบุญในส่วนที่ลูกอุทิศให้หรือไม่ อาม่าละจากโลกแล้วไปอยู่ที่ไหน ได้รับบุญที่ลูกๆหลานๆส่งไปให้หรือไม่ พี่ชายคนโตลูกต้องการที่จะบวชตลอดชีวิต สาเหตุใดจึงไม่ได้บวชแต่ต้องมาดูแลน้องๆและมีครอบครัว ก็เพราะมีครอบครัวอะไรจึงไม่ได้บวชนะ มีหน้ามาถามอีก จึงทำให้ต้องมีหนี้สิน ทั้งๆที่พี่ชายเป็นคนรักการสร้างบารมีมาก ทุ่มเททำบุญทุกๆบุญอย่างเต็มกำลังไม่เคยขาดเลยแม้แต่บุญเดียว และและเมื่อไหร่จึงจะหมดจากหนี้สิน ก็เมื่อใช้ก็หมดแล้วลูก <laughs> ใช้ก็หมดวันไหนก็หมดหนี้สินวันนั้นแหละ <laughs> ได้มาบวชสร้างบารมีเมื่อจะหมดภาระจะได้มาบวชสร้างบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อและหมู่คณะ แต่ลูกและพี่ชายคนโตคุณแม่และครอบครัวได้สร้างบารมีอย่างไรกับหมู่คณะมา หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา จำคำถามได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
ขณะลูกขี่จักรยานแล้วเห็นตาสีแดงหลายคู่กำลังจ้องดูอยู่ ก็เป็นอาการตาลาย ไม่ได้มีผียักษ์เจ้าหน้าที่ยมโลกหรือกายละเอียดใดๆมาจ้องดู แต่ที่ไม่เป็นอะไรนะ เมื่อรถพุ่งชนก็เพราะ บุญเก่ายังหล่อเลี้ยงไว้ และยังไม่หมดอายุขัยจึงยังไม่เป็นอะไร ส่วนคนที่วิ่งมาดูแล้วเนี่ยโดนรถชนตายเพราะทั้งคู่มีกรรมปาณาติบาตในอดีต ตามมาส่งผล หมดอายุขัยพอดี ก่อนแม่ตายแม่นึกถึงบุญได้ใจจึงผ่องใส เมื่อตายแล้วก็มีเทวรถทองคันเล็กๆไม่ใหญ่มากมารับแม่ แล้วแม่ก็ขึ้นไปบนเทวรถ กายก็เปลี่ยนไปเป็นเทพธิดา ได้มาทำตามหลักวิชา เพราะเป็นนักเรียนพันธุ์แท้ ของ ดี เอ็ม ซี โรงเรียนอนุบาลฝันที่ฝันวิทยา แต่พอเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ แล้วก็นึกถึงบุญทุกบุญที่สร้างกับหมู่คณะได้ กายของแม่ก็สว่างขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็แวบไปเกิดที่วงบุญวิเศษเขตเสบียง แต่วิมานยังไม่ใหญ่มากจ้ะ แม่มีความสุขมาก กำลังตื่นเต้นกับสถานที่ใหม่ แล้วก็รู้ตัวว่าบุญของตัวเองยังน้อย เมื่อเทียบกับวิมานของคนอื่น ขณะนี้วิมานอยู่ขอบนอกนอก เหมือนบ้านนอกของวงบุญวิเศษนั่นแหละ ชนบท ปัจจันตะของวงบุญพิเศษ แม่อยากให้ทุกคนได้เห็นทิพยสมบัติของแม่จังเลย ที่เกิดจากบุญ แต่เสียดายเสียดายว่าสร้างน้อยไปหน่อย ลุงนี่สร้างซะให้เยอะซะก็ดี จึงอยากให้ลูกทุกคนได้สร้างบุญเยอะๆจะได้มาอยู่ดุสิตบุรี วงบุญวิเศษเขตบรม บรมโพธิสัตว์ด้วยกันจ้ะ คุณแม่ได้บุญอย่างเต็มที่ทั้งบุญบวชพระหนึ่งเดือนและบุญที่บวชหน้าไฟ จึงทำให้มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นอีกจ้ะ ที่ลูกและน้องชายฝันนั้นก็เป็นเรื่องของบุญบันดาล กับเทวดามาบอกเหตุ คือ บุญที่สร้างกับหมู่คณะได้ผูกพันกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราจึงฝันเห็นท่าน ส่วนน้องชายนั้นมีเทวดามาบอกที่เรียกว่าเทพสังหรณ์ไงเลยจ๊ะ เพราะแม่หมดอายุไขและก็ไปอย่างมีสติและสงบ ดังกล่าวนั่นแหละจ๊ะ แม่ยังไม่ใช่เจ้าของบุญ เพราะไม่ได้สร้างพระธรรมกายประจำตัว จึงทำให้พระของขวัญมหาสิริราชธาตุนำมาอยู่ด้วย ใจตอนนั้นยังไม่สมัครเลยแต่ว่าเมื่อแม่สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวแล้วด้วยตนเอง พระของขวัญจึงอยู่ด้วยจ้ะ ก่อนตายพ่อมีกรรมนิมิตไม่หมองมากไม่ใสมาก เดี๋ยวไปเกิดเป็นภุมมเทวาระดับกลางๆอยู่ที่หมู่บ้านภุมมเทวาแห่งหนึ่งเพราะบุญที่ทำตามประเพณี ได้รับบุญที่อุทิศไปให้จึงทำให้มีสภาพดีขึ้น พ่อดีใจที่ลูกส่งบุญไปให้ ท่านมีชีวิตสุขสบายพอสมควรแก่อัตภาพของท่านซึ่งเป็นภูมิเทวา แต่ แต่พ่อยังติดนิสัยเจ้าชู้อยู่ แม้เป็นภูมิเทวาก็ยังเจ้าชู้ ยังไม่ชอบจีบภูมิเทวาสาวๆไปทั่วเลย นี่มาเรื่องราวมันยังมีอีกเยอะ มันติดข้ามไปถึงกายละเอียดเลย แม่คนที่สองในอดีตในชาติที่เป็นผู้ชายได้เป็นนักเลงการพนัน แม่คนที่สองนะ และเคยฆ่าผู้ ติดหนี้การพนันของตน อีกทั้งมีกรรมเจ้าชู้ด้วย แต่ในชาตินี้จึงต้องมาตายด้วยน้ำมือสามีที่ติดการพนันด้วยจ้ะ แล้วก็มาเป็นผู้หญิงเพราะกรรมเจ้าชู้ ตายแล้วก็ไปอยู่มหานรกขุมหกทันที ตายแล้วไปอยู่มหานรกขุมหก กำลังโดนอุปกรณ์การพนันต่างๆที่ตัวเองเคยเล่นตกใส่ ทั้งไพ่เหล็กร้อนคมและลูกเต๋าและอื่นๆเป็นต้นจ้ะลูกเต๋าเหล็ก เหล็กร้อน ไม่ได้รับบุญที่อุทิศไปให้เลยแต่บุญไปคอยอยู่ที่ยมโลกจ้ะ อาม่าตายแล้วก็ไปเป็นภุมมเทวาอยู่ใกล้พ่อของลูกเน่ะ เพราะรักและผูกพันจ้ะ อาม่ารัก พ่อมาก ได้รับบุญที่อุทิศไปให้เพราะนั้นอาม่าตอนนี้ก็ กำลังบันเทิงดู ลูกชายดูพ่อของลูกกำลังจีบสาวๆภุมมเทวาอยู่ พี่ชายคนโตของลูก เป็นคนใจใหญ่ใจดี แต่กำลังทานบารมีในอดีตยังไม่เต็มที่จึงทำให้มีหนี้มีภาระมากมาย ต้องดูแลครอบครัวและเหนื่อยจ้ะ แต่ว่าไม่เป็นไรให้อดทนสร้างบารมีต่อไป ไม่ช้าทานปัจจุบันก็จะช่วยให้หมดหนี้ได้ ส่วนเรื่องจะบวชนั้นก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างให้มันพร้อมก่อนจึงจะมาบวชได้ ชาติผ่านมาก็เคยบวชกับหมู่คณะ แต่บวชได้ชั่วคราว ก็ลาสิกขามาครองเรือนในภายหลัง ดังนั้นผังการบวชในตัวจึงยังไม่หนาแน่น เท่าที่ควร จึงทำให้ชาตินี้ต้องมามีครอบครัวเสียก่อนเลยจ้ะเพราะผังมันไม่แน่น ตัวลูกพี่ชายคนโตคุณแม่และครอบครัวก็เป็นกองเสบียงของหมู่คณะมาจ้ะ
สาธุ